พรนั้นใดที่ดีเลิศจงบังเกิดแก่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำของเฮาตัวปู่ตัวคนเด้อ ซึ่งมื้อนี้มาให้แรงเชียร์แรงใจแต่ทีมงานของเสียงอีสานและคุณนกน้อยอุไรพร อาตมานี่ในน้ำหลวงปู่น้อยนี่จำวัดมาหลายปีส่วนของดีคือน้ำมนต์กับชาหรือพอได้ สิบปียี่สิบปีขึ้นหลังไปหันโอ้ยสิบบันซาหาบันหรือดวงผู้ใดเจ็บออดออดแอดแอดไหนเนื้อไหนกายบอดสบายปวดหัวมัวเก้าบอว่าเศร้าว่าเย็นมาหดน้ำมนต์น้ำหลวงปู่นี่หายไปเลยอันหลายได้กับพอมีสันแล้วแต่กี้แต่ก่อนหันมานับมามีกับว่าไม่ได้สามปีนี่ละบ่มีคนมาหดน้ำมูกน้ำมนต์น้ำจักเถื่อแต่ผัดมีผู้บ่าวน้อยผู้หนึ่งมาบวชน้ำอยู่นี่อาตมาก็เลยได้บวชให้สมใจเจ้าผู้ประสงค์บวชเป็นเนียนได้สามปีแล้วซื้อว่าเนียนบุญสูท่านนี่ อีกไม่ออกผู้หนึ่งก็มาขอบวชแต่พร้อมกันพุนลาอาตมาก็ว่าบ่บวชให้ดอกว่าท่าน แล้วบัดเชียดแล่นขึ้นไปถึงกุฏพุ่นไปเอาผ้าขาวมานุ่งมาถือมาห่มเอาเองก็ยังว่าหัวกับว่ากวนซ้ำชื่อว่าแม่ชีแหลมท่านนี่ ก็สบายใจแนวหนึ่งภารกิจการงานในวัดในวานี่ก็เบาตีนเบามือได้ย้อนแล้วหันลากวดตาถูสาลาต้มน้ำห้อนน้ำชามาถวายกับแม่นแล้วคือเก่าหันละ มามือนี่คือนั้นลูกนั้นตื่นแต่นอชีเอ้ย
สอสอสอ
โอ้เสียงมาแล้ว
เสียงพินคลอกับเสียงซึ้งแวว สัญญาว่าแรมมาแล้วเสียงพินแผ่วชวนให้เสน่หา
ว่าชี
สาวอุดร
ชี
สกลนครขอนแก่นตั้ง
เจ้าบวชแล้วชี
ตา เมื่อไรหนอแหลม
ร้องเพลงบ่ได้มันผิดศีล
จะมา ต้องภาวะกับเสียงซึ้งแวว
ชี
ขอขอบคุณที่ท่านกรุณให้ความสนใจ
โอ้ย
ที่สาวน้องหานน้องคายชุมแพบ้านไผ่ด้วยใจแน่ แนว สาวกาฬสินธุ์ ยุพินอย่านายเปลี่ยนแนวสาวร้อยเอ็ดหัวใจแป้ว
เอาว่าฟังไง
แหลมทองมาแล้วอย่าเพึ่ง หลับนอน แถวนี้มีคนผู้หญิงชื่อเรียมอยู่บ้างหรือเปล่าหากพบคุณช่วยบอกข่าวว่าแหลมมารับน้องกลับอุดร พ่อแม่เองมึงตายหัวควายไล่นายนั้น
โอ้ย มันเป็นน้ำแม่ชีนี่ละ
เป็นน้ำอย่างไป
ไฟห้องใจยุบปไหนว่าเจ้าบวชแล้วบวชแล้วเป็นผู้ถือศีลแล้วนุ่งขาวห่มขาวแล้วที่ร้องล้ำทำเพลงบ่ได้มันผิดศีลก็ยังบ่ฟังอยู่
ถ้าเป็นในดอกปูเอ้ยผู้ขานิสัยมากเออกระเรือแค่ห้ามักมวนมักยินบวชขมาก็จากร่องจากร่ำคือเก่าแม่ปู
เออขันมักมวนมักเย็นกันเหนียวข่อยบอกข่อยสอนก่อนเท้ามัดเช้าวัดเย็นข่อยกับพาบาก่อนเจ้าสิบวชข่อยกัดสอนให้มัดสังบ่จื้อเอาทองเอาแท้
โอ้ทำน้องเทศทำน้องพระ
อืมอันเนื้อให้ให้เป็นเนื้อเพลงแต่ว่าทำน้องเป็นทำน้องเทศทำน้องพระมันจังค่อยบ่ผิดศีล
ลองทบทวนมึงจะหน่อยนะปูเนาะ
อืม
เอาดอกไม้ก่อนปู
นี่
โอ้ย ไม่ยังเนาะบานนี่เนาะ บ้า บ้าบ้า บ้า บ้า
เออเป็นอีดีนะแม่เป็นน้ำกันนะ
โอ้ย โชคดีเด้อยาย อายุมันฝันยืน มองต้องลองทบทวนอีกหน่อยนะปูนะ
เอาว่าดูจิ้วได้คือข่อยบ่
มองเล็บเร็ว
แถวทิวพนาไกลคำยำสนธยา อกหักซ้ำสองน้ำตานองนาคนชื่อสายันสัญญา ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนางซิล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 ิมา ไปว่าแม่เจ้าจีจื้อบ่ได้ข่อยกะว่าน้ำมองมองรถเเนี่ย
เขาท่าตัวละปู อัดเทปขายเฮา
อัดเทปจังไดข่อยผู้บอกไงมันจะเข้าเทปได้
โอ้ยอัดเสียงหากินสิ้น
นี่
เอานิมนต์นะพ่อน
เอาวางไว้หันละ
คือว่าจับเอา
เอามันผิดศีล
เอาบัดซักงอกงอกคือว่าผิดศีล
นี่ อันนั้นก็ลูกติดพันมันในอารมณ์ไว้เนาะ ก็ธรรมดาแล้วจะเป็นแม่ชีข่อยเป็นพระมันหับต่อมือกันบ่ได้
เหรอ
ยังเลย
เบาไทย
เขาก็ว่าเหลอสันตัว
อันเดียวกันนั่นละ
นี่
ไม่หยังหวาน
เอามาก็เอามาแต่กระติกน้ำห้อนแนวตักอยู่ตักกินผัดบ่มีชะแนว
ไว้ผู้ขาฟ้าฟังย่างใหญ่แม่ปูเอาฝามันตักโลด
นั่น ฝาจากไหนมันมาสิตักหลมฮะเนี่ยกระเทินก็บ่บอกข่อยลงไปกินในกระติกซะสัน ไปเอาเนี่ยให้ไป
ผู้จะกินตี
อืม
นิมนต์เปล่าเองผู้ขาเมีย
เนี่ย เจ้าบวชมาจะเป็นผู้อุปถากไปเจ้าหันละไปเอาให้ไป
ทากกระสมัติทากคักทากแน่แต่บนทากเปียปกต้น
อย่าจมไปโลดไปโลดอย่าจม
เอามันบวชมาใส่คนโดยกระเพาะตัวนี้เนาะ
โอ้ยอันสู้คนสู้ไส้กันนะอยู่น้ำกันหนะ
ใส่จิพิตีปีใส่คอรอแคลบวชขมาไว้นั่งพกดุนใส่ใส่แล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ใส่และใส่
เนี่ย
เอาสแตกจะยากไร
มันคือว่าว่ามวนแต่เนาะเนาะคุณยัดหามันว่าเนาะ
บ่ยัดหากับโอโพนโลด
เนี่ย เบิ่งดูเบิ่งดูน่ะเหมือนตาบ่น่ะแก้วอันใบมันดีมันงามน่ะคือว่าเอามาข่อยล่างไว้ในตู้หั่นน่ะ
ผู้ใดเนาะ
ใบนี้ก็ไปล่างเท่ากันไป
ผู้ใดเอาอย่างมาท่า
เอาไปล่างโอ่งพุ่นน่ะ
แม่งเลย
นั่น บอกไฟล่างว่าเอาจีนจีนเช็ดรวยๆโอ้ย
เอามันดีแล้วล่ะได้กินตีนตีนหันน่ะ เอาอย่าสยากไร อย่าสร้างตัวนั้น
เนี่ย ว่าไปทั่วที่ทั่วแดนเจ้าของคือไปกินเองฉัน
ง่อยบ่ว่าแล้ว
เอาละเช้าปากคอยที่ฉันน้ำห้อน
สันตติบ่อยนางปากคนไว้ตัว พูดนั่นไม่ยังตื่นยังเมื่อบาน
ไม่เอายังไม่ข่อยสันนั่นนี่คือเป็นกินจังซี่รถจังซี่คือบาดคอเงาเงาแท้
จะเอาแห้งหลายปูเอ้ยบ้านเมืองเพิ่นจะได้ยินน้ำ
ฮะ ไม่ยังเนี่ย
เรา
เอาเจ้าเป็นบ้าสันติจังเอาเราไม่พระสันน่ะมันผิดศีลหูจักบ่
เราก็เราดองยาดอก
ฮะ
ดองยาดองยา
เราดองยาวะติ
เออ
ห่วยคันมันเราดองยาตักตืมอีกจังน้อยก็นะสนะ
นั่นว่าแล้ว ปาดน้ำแม่มางามครับ เป็นไหนปู
โอ้สู้ซ่าสู้ซ่าดีไว้
บ่สู้ซ่าจังไหนใส่ ยาดองสองห่อพุ่นตัวเสียชีวิตโต
นี่
ลองดูสิ
แค่หน้าแค่หลังใส่สีหาหอยมันซ่ากว่านี่เด้อ
นั่งว่าอีกอยู่
แน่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 ขี้อย่านะมันแรงนะ
ลอง
เอาห้ามกับมาฟังมันเอาเอา โอ้
โอ้ไฟใหม่ท้องละปูไอ้บาน
นั่น
ว้าย
นั่น
คือออกฤทธิ์ไว้แต่นอบาน
นั่น ขันร้องเบิงร้องเบิงแต่ข่อยเป็นพระข่อยสันเราลงไปเราข่อยขึ้นจากสันของเขาเงาเงาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แม่นิด ไม่หยังปูของข้าว
เขาจะช่อง
ผู้ขากะคืดจากหวานด้วยกันแม่ปูเมาเหล่าแม่
ไม่หยังหวานเจ้าหัน
สมมะคุง
หวาน ห่วย
โอ้ย แม่นิดเอ้ยอยู่ใส่นอคือติตีคิ้วเพื่อเพื่ออยู่ใส่นอปัน แผ่นดินก็เป็นจังซี่เนาะปูไว้คือเป็นบ่สม่ำเสมอคือตามตามสูงสูงจังซี่
นั่นแผ่นดินจังไหนเจ้ายางอยู่ถึงศาลาเดี๋ยวเนี่ยเข้าใจบ่
ศาลากับพุกต่อจากดินขึ้นมาล่ะจะเถียงและถอเอา
นั่น เอาแม่มึงที่กูเป็นน้องพ่อมันจะย้ำไหนฮะเนี่ย
ผู้ขาเมา
ฮะ คันกินเราเข้าไปรู้แล้วผ้าเปียกเขาได้ลุกขึ้นได้ตบหูจากบาททางนี้เนี่ย
เอาเอิญเอาซื่อๆก็จะตาย
บ่ตายแล้วกูโมโห
เอาโมโหเทียยังก็เฮ็ดสตัว
มึงท่ากูจีสี
บ่ได้ท่าเลยพระมานิมนต์
เนี่ย
มาเลยมา
มึงอย่าท่ากูนะนาแม่กูว่าเป็นผู้จังซี่เลย
พ่อกูกับว่าหนาใหญ่ปานนี้ดอก
ฮะ
เปียงแป้งคักปานนี้ดอก
นาใหญ่มันผิดแม่มึงว่าดาวเนี่ย
บ่ต้องแม่ต้องพ่อดอกมาลูกมาเลยมาปะทะกันเบิ้งปิกอัพกับจักรยานมา
อ่ากูมักจะค้นท่าแล้วว่าว่ากูย่อมใจอีกจังน้อยก็นะ
ยอมเลย หดหัวรถ มาเอาให้เดินวัดในง่องเลย
อืมได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยก็ลุกมาเลยลุกมาเลยลุกมา
ได้วะ ได้วะแม่วะ
กูต้อนรับเสมอละ <laughs> ตาย ตายซะเนาะหากินสิ้นมึงเอ้ย
โอ้ย
ไปยังคือหัวสัก
ข่อยลุกบ่ได้
กูว่าแล้วแพ้กูแล้ว
ข่อยวินยังวะ
มาวิ่นจะไหนมันจะกง
บ้าแม่แชมป์ดิ
นั่นเราเข้าปากแล้วว่าไปที่ทั่วเด้อไปยังแม่แซมดี
เอาก็ไม่ชี้แหลมฮะนี่ มันจะเป็นตาได้ฉันจังหันว่าฉันนี่มือนี้แม่ออกแม่ตนบ่เห็นไม่ผ่านประตูโขงเนื้อฉันเนี่ยคอยว่า
ได้ฉันคือเก่านั่นละหลูปวง
ไม่ยังรู้ปวง
กับหลวงปู่นั่นละ
เอามาย่านจะคอยได้ลื่นเท
เอาว่าเสียเปรียบคนได้สัน
จังใดจังว่าที่ได้ฉันคือเก่ามันบ่มีคนมาฉันนี่เดียวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ทางในบ้านกำลังขาไก่ขากาแซวซาอยู่เฮ็ดแนวกินหอมกลุ่มทีบอยู่
เจ้ามาที่หู
ผู้ขาคืดอยาก
โอ้
เลยว่าแต่เนี่ย
เจ้าของคืออยากว่าเพิ่นขาใกล้ขากาอยู่
จ้า
เอาหัดเถอะเพิ่นมาคือความเจ้าว่าอีเฝ้าไปเอาศาสตร์พื้นเงาๆมาปูตอนรับพ่อออกแม่ตนเพิ่นไป
ปูศาสตร์กับแม่ซี่อีก
เจ้าหนละ
พระนั่งแต่สะแตกลูกเดียว
เนี่ย
บ่เฮ็ดแม่มันหยังโอ้
ว่าช่างเป็นแถวะ
โอ้คืออยากไปเป็นกะลีแล้วเราไว้เมา
นั่น
<laughs> ฉันจะรักคุณคนเดียวเท่านั้นดูเธอดูใจฉัน
เช้านี้
โอ้ย
เสียงคือหมาเนี่ยก็ยังอยากห้องอยู่
<laughs> โทษโทษ
โอ้บอกแล้วว่าบวชแล้วถือศีลแล้วย่าร้องก็ยังวะ ซึมซึมเรากูที่แก้วจักก่อนทำนี้ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้
เอ๊ะ ว่าแต่พื้น
มามามาเอาลามา
ว่ามันกูใครเจอ